ดูพระอาทิตย์ตกที่เมืองพุกามครับประเทศเมียนมาครับ
สวยมากค่ะทุกคนนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อันนี้อยู่ที่ Sunset Hill นะครับ
เป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนและล้อมรอบด้วยเจดีย์นะคะนี่
นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะครับ แล้วตอนเย็นนะครับเนี่ยที่เราเห็นตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่หมอกนะครับมันคือฝุ่น
ใช่ค่ะ
แล้วตอนเย็นเนี่ยคือแบบเหมือนฝุ่นมันฟุ้งขึ้นมานะแล้วมันจะทำให้เป็นเหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆหมอก
แล้วเจดีย์เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนให้ดูเนี่ยที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือเจดีย์นะคะ เต็มเลยค่ะ
เนี่ยครับ เมืองพุกามเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของเจดีย์
ใช่ค่ะ
เมือง 4,000 เจดีย์สวยมาก
มิงกะลาบา
นี่นะครับสวัสดีจากเมียนมาครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ
มาดูพระอาทิตย์ตกไปพร้อมๆกันค่ะทุกคนนี่พระอาทิตย์จะตกแล้วนี่
เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับสวยมากแล้วเดี๋ยวผมซูมให้ดูเจดีย์ เนี่ยครับโอ้โห
ตรงนี้ก็คือจุดชมวิว Sunset Hill นะคะ ที่พุกามค่ะ
นี่ครับ feel แบบมีมนต์ขลังมากเลยนะครับแล้วตรงนี้คนเป็นร้อย
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับเนี่ย
หลบมุมอยู่ค่ะ
นี่เอาเดี๋ยวผมเนี่ยครับให้ดูนะครับบรรยากาศคนที่นี่ เป็นเนินเขานะครับที่เราสามารถชมพระอาทิตย์ตกได้
เดินขึ้นมาไม่ไกลค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดูโอ้โหเนี่ยชอบมุมแบบนี้มากเลยมันสวยมากเลยเอาดาวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเซลฟี่เซลฟี่ นี่ เฮ้ยมุมนี้สวยมากเลยอะ นี่นะครับใครมาเที่ยวเมียนมานะครับลองมาเที่ยวกันได้นะเมืองพุกามนะ
ใช่ค่ะ เป็นอีกเมืองที่แบบมีที่เที่ยวสวยๆเยอะเลยนะคะ
สวยจริง วัดสวยมากที่เราไปมาก็คือวัดอะไรนะชเวดาโกน
ใช่ แล้วก็มี
ไม่ใช่ชเวดาโกนชเวซิโกน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอาหารอะไรเยอะมากเลยนะคะ
เนี่ยนะครับให้ดูบรรยากาศ ดาวเราไปดูนู่น เฮ้ยสวยมากเลยอะยิ่งตอนเย็นนะเห็นพระอาทิตย์แบบเป็นลูกกลมๆนะสวยมากเลยเดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู
แทบไม่อยากละสายตาเลยกลัวมันตกก่อน
เดี๋ยวซูมให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวนะขออีกรอบนึง
ลูกใหญ่มากเลยอะ
นี่เห็นไหมครับสวยมาก เฮ้ยกำลังสวยเลยอะ
ลูกใหญ่มากเลยนะ
เนี่ยให้ดูบรรยากาศ โอ้โหเมียนมาสวยจริง อ่ะลองตามมาได้นะครับเผื่อใครอยากมาผมทิ้งพิกัดมาให้นะครับอย่าลืมตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับรีวิวจริง by TripTH รีวิวท่องเที่ยวสวย
ทุกวัน
มีความสุขก็ต้อง
ฟินเวอร์
<laughs>